เอาผิดปกติ
สวัสดีครับ กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่ากับสำเพ็งพาเพลินพี่น้อง
โทรหานางรำพากันไปป่น
วันนี้พาพี่น้อง มา ชมบรรยากาศการบวงสรวงย่าปู่พญานาค ย่าปู่ศรีสุทโธ พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลัง จุดธูปเทียน
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สรัชชังสเสนังสพันธุงนรินทัง ปริตตวานุภาโวสทารัคตุติ ภริตวานเมตังสเมตา ภทานา ตา อวิกิตจิตตาปริตังพนันตุ สักเค กาเมจรูเป คิริสิขารตเต จันตลิเค วิมา เน ทีเประเท จะคาเมตรุวนาคหเน เคหา วัตถุมหิ เขต เต ภุมมาจายันตุ เทวา ชาลาธาลาวิสเม ยัคขคันธาพนาคา ติทันตาสันติเก ยัง มุนีวรวจนังสา โทเม สุนัน ตุ ธัมมสาวนกา โล อายัมพทัน ตา ธัมมสาวนกา โล อายัมพทัน ตา ธัมมสาวนกา โล อายัมพทัน ตา
แห่งองค์ปู่วิรูปักโขนาคราชผู้ยิ่งใหญ่ องค์อนันตนาคราช องค์ภุชงค์นาคราช องค์มุจลินนาคราช องค์ศรีสุทโธนาคราช องค์ศรีสัตตนาคราช องค์เพชรภัทรนาคราช องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช องค์ยักษ์สมันนาคราช องค์คันตะศรีเทวานาคราช และพระราชินีคู่บารมี นาคินีผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง9พระองค์ แห่งองค์ราชาผู้ยิ่งใหญ่กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่9พระองค์ปกครองเมืองบาดาลทั่วโลกธาตุองค์วิรูปักโขผู้ยิ่งใหญ่เหนือนาคราชทั้งมวล ขอบารมีของทุกๆพระองค์ ทั่วจักรวาลอนันตจักรวาล ขอบารมีทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลที่นาคบารมีแผ่ไพศาลไปนั้นขอสัมมาทิฏฐิแห่งองค์พญานาคราชทุกๆพระองค์จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าอาจารย์สันมหาทศราราประสบความสำเร็จนำชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชมีชื่อเสียงเกรียงไกรสามารถช่วยเหลือผู้คนในสากลภพสร้างบุญสร้างกุศล ขอให้ข้าพเจ้าได้ทรัพย์สินเงินทองเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูศิษยานุศิษย์ทั้งหลายสร้างวัดสร้างวาสร้างสถานปฏิบัติธรรมสามารถตอบแทนคุณบิดามารดาช่วยเหลือสรรพสัตว์และคนที่ตกทุกข์ได้ยากขอให้ข้าพเจ้าไม่เจ็บไม่จนขอให้ข้าพเจ้าได้อยู่ในร่มกาสาวพัสแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจวบจนข้าพเจ้าได้พระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเถิดสาธุสาธุสาธุครับ
สาธุ พิธีบวงสรวงตอนนี้ก็อยู่วัดป่าสองพี่น้องเด้อพี่น้อง ชมกันไปยาวๆ
กันจะไม่ใจค่ะ
มันก็ขึ้นจั่งซี้
องค์เจ้าปู่เสด็จ
มันคือขึ้นจั่งซี้
ศรีสุทโธ มหาราชนาโคผู้ยิ่งใหญ่ ก้องเกรียงไกลพยศลือสา ปวงประชานอบน้อมสดุดี พระเมตตาทรงธรรมประกาศสอนแผ่ขจรคุณธรรมบารมี ปัตตภีเป็นเพื่อนจดจำพระสอนธรรมสาวกศาสดา ตั้งพระทัยรักษาศาสนา มีศรัทธามั่นคงองค์พระพุทธบริสุทธิ์ทรงศีลเลื่อมใส หลีกหนีไกลหนทางสู่อบาย องค์เจ้าปู่ศรีสุทโธยอดแห่งลานงามวิลาสคำสอนกลอนพญา เพื่อนโลกาเทียมทันเทียบสองฟังทำนองไพเราะสนอธรรม สาธุสาธุขอบูชา สาธุโทมาลาทรงที่ควรไว้ที่ควรประดิษฐ์ถวายพระพรชัยขอพระองค์ประทานโรคาราคีกิเลสมาร
เดี๋ยวก็ถ่ายข้างหน้าได้ไหม
เบิ่งย่าเพิ่นมานำกัน เพิ่นมานำกัน ปู่เพิ่นอยากลงแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ลงพี่น้อง อันนี้ปู่เพิ่นอยากลง แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ลง
ก็เลยหลับตา
เอาถามเพิ่นแหน่
หลับไปพักหนึ่ง บาดนี้เพิ่นก็เลย
ทายยาแม่
บอกให้มื่นตาขึ้นแล้วเพ่งไปต่อหน้ามึงเด้อว่าซั่นเพิ่นบอก
อืม
ก็ได้ลุกมื่นตาเสด็จลุกขึ้นมื่นตาแล้วบัดนี้ ก็เลยเพ่งไป เห็น เสย
ปู่เพิ่นมาเทียมยาพี่น้อง ปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภ ไอ้พ่อใหญ่ทายพี่น้องเพิ่นเบิ่งตัวบักใหญ่หนึ่งเบิ่งเกิ่ง
เห็นว่าตัวบักใหญ่เมืองเกิงเลยเห็นปะ
นี่พี่น้อง
เห็นปะ งามคือหยังนี่เนาะ
เมืองเกิ่งตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
งามงาม
นี่ตัวหนึ่ง ตาดีได้ตาร้ายเสียเด้อพี่น้องเด้อ สองตัวเต็มๆเลยพี่น้อง ปู่เพิ่นมาเทียมยา เพิ่นอยากให้โชคให้ลาภ ลูกหลาน นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งพี่น้อง
เพิ่นบอกให้เพ่งไปข้างหน้า
ไปเบิ่งเอาตีเอาไปเห็นนี่หยัง
เบิ่งเอา
ผู้ใดเห็นอิหยังตีเอาพี่น้อง
อะไร ซูมไปไกลนั่นนี่ซูมตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เอาใกล้ๆ
งามบาดไหว
พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง
ไปหาอ้ายไป
เห็นคือยังสำเพ็งเห็นบ่พี่น้อง
เอาละ
เอาคือยังสิเห็นกันแล้วล่ะพี่น้อง
เพิ่นบ่ให้โชคให้ลาภ
เพิ่นมาให้โชคให้ลาภปู่เพิ่นมาให้โชคให้ลาภพี่น้อง
ผู้ใดเข้ามาอวยพร
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ขอให้
อย่าไปเหยียบเด้อหม้องหั้น
ได้โชคได้ลาภเด้อพี่น้อง
เออทำไปใกล้
ขอให้มีความสุข
ไป
ความเจริญให้ร่ำๆรวยๆย่อๆยิ่งๆให้มีความสุขความเจริญไปหลาย
ได้บุญได้กุศลนำกันก็ว่า
ๆได้บุญได้กุศลนำกัน มาเฮ็ดนำวัดนำวา วัดป่าหนองพี่น้อง อยู่แถวไชยวานหนองหานพี่ล่ะพี่น้อง
มันขึ้นอำเภอหนองหานแต่มันอยู่ติดเขตไชยวาน
ขึ้นอำเภอหนองหานติดเขตไชยวานพี่น้อง
ทางบ้านสาวบุญเพ็งพุ่นน่ะ
ผู้ใดมักปฏิบัติเพิ่นก็ พระอาจารย์เพิ่นก็พามาปฏิบัติ มีลานธรรมมี หม้องปฏิบัติ เรียบร้อย สุดท้ายนี้พี่น้องสุดท้ายนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
ที่แปดวันเป็น
ผู้ใดเข้ามาชมมาเบิ่งก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ คิดถูกหวยรวยเบอร์ก็ให้ถูกกันทุกคน ให้รวยให้ร่ำให้รวยกันทุกคน ขอขอบคุณและสวัสดีครับ